วานนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศอย่างลานพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกบริเวณหน้าตึก 72 ปีโรงพยาบาลศิริราชทรงถวายช้างโลหะและพวงมาลัยสักการะพระราชานุสาวรีย์พระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกนี้ศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบันคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลร่วมกับพ่อค้าประชาชนบริจาคเงินสร้างขึ้นเพื่อเป็นอนุสรณ์สถานเทิดทูนพระเกียรติคุณและเคารพระลึกถึงพระกรุณาธิคุณแห่งสมเด็จพระบรมราชชนกที่ทรงมีต่อวงการแพทย์และสาธารณสุขของไทยทรงปรับปรุงการสอนหลักสูตรการแพทย์และสาธารณสุขไทยให้มีมาตรฐานทรงสนับสนุนการวิจัยและการส่งเจ้าหน้าที่ไปศึกษาเพิ่มเติมณต่างประเทศรวมทั้งติดต่อขอความช่วยเหลือในด้านงบประมาณและบุคลากรจากต่างประเทศซึ่งช่วยให้การแพทย์และสาธารณสุขของไทยเจริญก้าวหน้าทัดเทียมกับอารยประเทศโดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดพระราชานุสาวรีย์เมื่อวันที่ 27 เมษายน พุทธศักราช 2493 อันหนึ่งในวันนี้สำนักพระราชวังได้ออกแถลงการเรื่องพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวส่งพระประชวรฉบับที่ 15 ความว่าเมื่อวานนี้วันที่ 21 มีนาคม พุทธศักราช 2538 เวลา 20:30 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศจากที่ประทับตึก 84 ปีไปยังพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกได้ถวายพวงมาลัยและช้างโลหะด้วยพระองค์เองบนแท่นที่ประดิษฐานพระบรมรูปในเวลาใกล้เคียงกันนั้นสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีได้เสด็จพระราชดำเนินลงมาร่วมถวายสักการะพระราชานุสาวรีย์ด้วยและเสด็จพระราชดำเนินขึ้นไปเสวยพระกยาหารร่วมกันจนถึงเวลา 23:30 น.จึงทรงพระดำเนินกลับที่ประทับตึก 84 ปีวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระพลานามัยดีขึ้นมากเห็นได้อย่างชัดเจนจากการทรงพระดำเนินและพระอริยาบถต่างๆจึงขอประกาศให้ทราบทั่วกันสำนักพระราชวัง 22 มีนาคม พุทธศักราช 2538
เป็นจบไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงเป็นมีค่ากำลัง แม่ต้องไปข้างหน้า แม่ต้องไปข้างหน้า แม่มาก่อน
เออ จะให้แม่ไปทางไหนเนี่ย ที่นี่ลงมาทางนี้ เอาขาลงไป ตรงบันได นี่แม่นะ
โรงพยาบาลศิริราชพร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเยี่ยมสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีซึ่งประทับพักฟื้นรักษาพระอาการณชั้น 5 ตึก 72 ปี โอกาสนี้สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีได้ถวายต้นและดอกไม้เอเดลไวส์ซึ่งเป็นดอกแรกจากโครงการพัฒนาดอยตุงจังหวัดเชียงรายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพร้อมกับทรงฉายพระบรมฉายาลักษณ์ร่วมกันทุกพระองค์ สำหรับพระอาการทั่วไปของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวหลังจากที่ได้ทรงรับการถวายการรักษาพระอาการโดยการใช้สายสวนที่มีลูกโป่งเข้าหลอดเลือดเลี้ยงหัวใจเพื่อขยายจุดที่ตีบไปเมื่อวันที่ 11 มีนาคมแล้วนั้นขณะนี้พระอาการดีขึ้นเป็นลำดับไม่มีพระอาการทางพระหทัยอีก คณะแพทย์ได้ถวายพระโอสถเพื่อควบคุมการทำงานของพระหทัยและป้องกันโรคแทรกซ้อนร่วมกับพระโอสถรักษาพระอาการทางพระนาภี นอกจากนี้ยังได้ถวายวิธีการฟื้นฟูสมรรถภาพของพระวรากายและพระหทัยโดยให้ทรงเปลี่ยนพระอิริยาบถและทรงพระดำเนินมากขึ้นเป็นการออกกำลังกายตามลำดับขั้นตอนร่วมกับพระโอสถบำรุงซึ่งจะทำให้พระพลานามัยแข็งแรงเร็วขึ้น ทันทีที่ภาพพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระดำเนินเยี่ยมสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีแพร่ภาพออกไปเมื่อตอนดึกวานนี้ทำให้พระสงฆ์นิกรที่ติดตามข่าวพระอาการอย่างใกล้ชิดต่างปลาบปลื้มเป็นอันมาก แถลงการสำนักพระราชวังเรื่องพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระประชวรฉบับที่ 9 เมื่อวานนี้วันที่ 15 มีนาคม 2538 เวลา 20 นาฬิกาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจากที่ประทับชั้นที่ 5 ตึก 84 ปีโรงพยาบาลศิริราช เสด็จพระราชดำเนินผ่านทางเชื่อมระหว่างตึกไปสู่ชั้นที่ 5 ตึก 72 ปีเพื่อทรงเยี่ยมสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ได้เสด็จประทับอยู่นานประมาณ 45 นาทีและทรงฉายพระบรมฉายาลักษณ์ร่วมกันและเสด็จพระราชดำเนินกลับชั้นที่ 5 ตึก 84 ปี ต่อจากนั้นได้พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้ข้าราชบริพารเฝ้าทูลองธุลีพระบาทอีกประมาณ 45 นาทีจึงเสด็จพระราชดำเนินเข้าห้องที่ประทับ โดยไม่มีพระอาการผิดปกติแต่อย่างใด ในวันนี้พระพลานามัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวดีขึ้นมากแต่ก็ยังมีความจำเป็นที่จะต้องเสวยพระโอสถและทรงพักฟื้นต่อไป คณะแพทย์ได้เตรียมการที่จะถวายการตรวจพระสุขภาพทั่วไปก่อนเสด็จพระราชดำเนินออกจากโรงพยาบาลจึงขอประกาศให้ทราบโดยทั่วกัน 16 มีนาคม พุทธศักราช 2538